สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ป่าแก่งกระจานนะฮะ ป่านี้ก็ไม่ไม่นานนี้ก็มีคนหลงป่าไปที่เป็นข่าวคือ นะครับ ตอนนี้ผมก็มาแล้ว เดี๋ยวจะเป็นคนต่อไปที่หลงป่าผืนนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างครับ เป็นจุดที่เป็นลำธาร กลางหุบเขาเลยนะครับ ทางลงค่อนข้างชันนิดหน่อยแล้วก็ลื่นนะครับ ปกติผมจะเดินป่าผมจะเอามีดพวกมีดมาด้วยนะมีดสำคัญพวกมีดพวกเนี้ยนะครับ มีดเดินป่าจะใช้ตลอดเป้นะครับบรรทุกพวกใส่พวกอาหารนิดหน่อยแล้วน้ำดื่มพวกนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญพวกไฟฉาย แล้วก็ไฟแช็กนะฮะ โอ้ยไฟลื่นนะฮะโอ้ยลื่น เดี๋ยวเหอะมีดเสียบท้องไตหาเลยมึง เดี๋ยวเก็บมีดก่อนครับ เดี๋ยวไปดูลำธารข้างล่างกันนะครับ นี่ผมเดินมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะโอ้ย ก็ วันนี้เป็น เป็นเป็นอาสาเป็น แข่งกับคุณติ๊กฮะ Navigator Navigator กับ Navigator ดีครับอุ้ยลื่นอีกอะ เอาละครับผมมาถึงลำธารข้างล่างแล้วครับ ใครที่อยากจะมาสัมผัสธรรมชาตินะฮะขอให้มาที่นี่แล้วคุณจะรู้ว่า ธรรมชาติเนี่ยให้อะไรคุณเยอะเลย นะฮะ ผมถึงลำธารแล้วครับ เป็นไง มาแล้วคุ้มนะ